ลุง
พ่อใหญ่นิดเฝ้าอยู่นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะวันนี้ค่ำอีกแล้วเหรอ
อย่าไปอันนั้นมันเด้อพี่นิดมาลูกมา
โอ้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เออ
ตอนนี้นะคะ
ตั้งอกตั้งใจนิดเด้อ
โอ้โหเก้าสิบ
เอามือจุดจะ
หาอะไร
คนเลยเหรอ
เฝ้าอยู่วันนี้เลย
นี่นะคะอ่ะ
ผม
หาไงหาทาแป้งไง
แบตหมด
หุ่นของลุงจิมแป๊บเดียวหนึ่งร้อย
ไอ้นิกกี้มันเห่า
ไหน
สองร้อยคุณ
โอ
เออ้
โอ้ยตาย
สองเป็นไงเนาะ
อันนั้นมัน
แน่เลย
แม่ว่ามีหอมติดก็ไม่ได้ใส่หอมจุลใหม่
สองมาหน่อย
ห้องแล้วเบ้อ
โอ้ยยุ่งหลายสวัสดีเอฟ
ใช่ไหมเบอร์เลขนี่น้ำพุ่งไปสามสี่ตัวไป
ซีทุกท่านนะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ คุณวายสวัสดีคุณดับเบิลคุณเอ็กสวัสดีค่ะ
ห้องแต่เบ้อก็กล้าออกเลยฮดงาน
นะคะคุณนัทสวัสดีค่ะคุณนุชคุณนัทนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณอะไรคุณออนคุณนะคะ
นี่นะคะ สวัสดีนะคะเอฟ
เอาไปผูกไว้ผูก
ซีทุกท่านนะคะ
เขาจะเอาโซ่กระลาไปน้ำไม่
เข้ามาแล้วนะคะก็
คุณแม่
ผูกไม่รู้จะได้ยังนี่
อย่าลืมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนเขาอยู่องค์ปู่
กดไลค์
สวัสดี
นั่นแหละ
ให้ด้วยนะคะ
นะคะ
ลุงเกียรดินถวมหู้เหรอเขาก็เล่นหนี
เขาก็ย่านเนาะ
จะไปไหนลูก
อยู่ข้างหลังแม่เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ดูแม่โพสท่านี่
รอ
บังหนูเหรอ
หนีกัน
โอ้แม่งดูลูก
ต้องเอาไก่มาหล่อที่มีออกมา
ไปก่อน
เอาจริงครับ
โอเคเหรอ
เห็นแล้วลุง
ก็สมองต้องมาโพสท่าลุงพล
โอ้ย
แม่มากินข้าวไหม
เดี๋ยวกระดาษ
กินร้าย
ไม่มีนาน
มันบ่แซ่บหอมก็บ่ได้หยังก็บ่ใส่ ซุปหน่อไม้ใส่ปลาแดกซื่อ
โอ้หอมบัวอย่างนั้นมันบ่ได้สามยอดแล้วก็ตัดเจ็ดแล้ว
สวัสดีเอฟซี ทุกท่านนะคะเก้าสิบคน
อ้าวสามยอดแล้วมาใส่โหลด
บ่ได้เอาใส่ เสียดาย
เนี่ยเดี๋ยวไปเห็นเป็นสี
แล้ว
อ๋อเมื่อวานหนูเห็นแม่ดาซื้อมาเบิดแล้วบอก
กัน เห็นเอฟซีนะคะ
ใส่
หอม
เมิร์ดจ้ะ
ต้มไก่เลย
ไม่ว่าใครเป็นใคร
อ๋อ บ่ได้ไปตลาดนี่
เอาสิเมื่อหรอบอก
ใช่บ่ว่างได้ไปตลาด
อ๋อคืออะไรเนี่ยโอเค
ข้าวเฮ็ดเด้อแฝงพักอ่ะเด้อ
ได้
ค่ะพรุ่งนี้จะไปเฮ็ดละค่ะ
ได้ครบแล้วก็โอเคแล้ว
เอายางรถเข้ามาน่ะกลวยดินไป
อืม
เดี๋ยวนี้หกโมงมันจะทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ
เอามาอะไรพวกนี้ก็ส่วนที่ขนมาก็ขนมาแล้วค่อยอะไร
จ้ะ
มันดึกมาก
ถ้าป้ายังไม่มาก็จัดการก่อนป้าเลยนะ ก็เข้ามาทำหลังก็ได้
พรุ่งนี้จะเอาขามาปลูกแล้วก็จะเอาถั่ว
ปลูก ปลูกแนวที่เขาใส่ประจำเจ้าของเขา
ค่ะ
ถั่วนั่งลายมาปลูก
แมนค่ะนั่นแหละปลูกเวลา
ลงไม่หลาย
เดี๋ยวจะแช่น้ำก่อนคืนนี้ป้าต้องแช่น้ำก่อนค่ะ
มันเฮากินตลอดมันสิใหญ่บ่ทันน่ะนะ
แข้งเดียวเป็นหยัง
ถั่วนั่งลายนะ
ปลูกแข้งเดียวเป็นหยัง
ฮะ
บ่ปลูกแข้งเดียวอีกบ่
ปลูกแข่งเดียวคืออยู่กกอกน่ะเนาะแปลงใครแปลงมันน่ะบ่
ปลูกว่าจะกินเองเนี่ยบ่แพง
ปลูกไว้กินน้ำกันนั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวสิมื้อเสือมาหลายเด้อทุ่มบักใหญ่หนึ่ง
อิหยังเปะ
นี่นะคะ
ถั่ว
อิหยัง
เอฟซีนะคะตอนนี้
นางลายแหมถั่วลายเสือน่ะแหม
ลุงกับป้าก็กำลังนั่งทาน
ถั่วไร่เสือแล้วมันเป็น
ใช่
ข้าวอยู่นะคะเอฟ
มันเป็นพุ่มบ่
ซี
ใช่ใช่ค่ะมันแค่นี้แค่เข่าอ่ะ
นี่นะคะก็อ่ะ
มันจะกรอบมันจะหวานกรอบ
จะไปซื้อหมัก
ไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะ
ไอ้หมักเขือเทศ
มีเม็ดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
เอฟซี
เอ้ามาแม่มากินข้าวหน่อยแม่
คืนนี้จะไปแช่น้ำก่อน
เห็นเมื่อวาน
กลับบ้านนะ
พอกินผู้เดียวเป็นอายกินเยอะแบบนี้
สวัสดีค่ะคุณอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
อ้าว
อายเด้
ป่า
ขอบคุณนะ
นะ
นั่นแหละ
คะตอนนี้ก็ดูลุงคุณป้าทาน
กินหลายๆเลยลูก
ป่าเขาค่อยเกิดปั่นแบบใหญ่นะไม่ธรรมดา
ข้าวกัน ป้ากินข้าวกับ
นะคะ
ใคร
อัน
ขอบคุณนะคะ
มวยนี่
เอฟ ซี ทุก
ป้า
ป้า
ท่านนะคะ
กินข้าวอิ่มแล้ว
กินข้าว
ต้องพี่นิกกับว่าพี่นิกจะเห็นกบก็
อ่ะ
ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะ
คนจะได้กบอ่ะ เอ้ย
โอ้ยหนาว
แต่ก็สิ คอยนั่งของบางลุงปักเลย
เสียงลง
ไม่บังหรอกค่ะ
ต้องเอาพี่นิกกันว่าพี่นิกต้องเฝ้าอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหนาวเว้ย
เอาว่าพี่นิกต้องสิเห็น